แอร์ยังไม่เย็นเลย
ไหนไม่เห็นหอมแก้มเลย
ก่อนมานั่งเดินกับปู่ก่อนมา
ไหนหอมแก้มปู่ยัง ไหนหอมแก้มยังไง หอมแก้มยังไง หอมแก้มไง
โอ้ ปู่ เดี๋ยวปู่กินเบียร์กัน อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว น้ำไม่กิน
ไหนหอมแก้มไง ไม่เห็นหอมแก้มเลย
ไหน ไหน แม่งเหรอ นะ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมแม่ อร่อยไหมพ่อ แซ่บหลาย
คนดูแลเหมาะดูแลหา
น่ามีไก่เคี้ยวนั่นน่ะ แล้วก็ไข่ทอดครับ ก็มาไข่
ดูลูก